ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศ สถานการณ์เช้าวันที่ สิบสอง ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ หลังจากที่ มวลน้ำ ได้ไหลทะลัก ล้นตลิ่ง จากแม่น้ำป่าสักนะครับ หลังจากวันที่เก้าตอนเย็นนะครับ จนถึงขณะนี้เวลา ประมาณสามวันนะครับ เป็นวันที่สิบสอง หลังจากวันที่เก้าตอนเย็นนะครับ น้ำก็ยัง ไหลทะลักเข้ามาอยู่นะครับ แต่ก็ลดลงไปนิดหน่อยครับ ประมาณหกนิ้วนะครับ น้ำก็ลดลงไปประมาณหกนิ้วนะครับ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ หลังจากวันที่เก้าตอนเย็นจนถึงวันที่สิบสองตอนเช้านี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสถานการณ์ เช้าวันที่สิบสองนะครับ ครับน้ำยังมาเยอะอยู่ครับ ยังล้นตลิ่งอยู่ครับ อันนี้ผมถ่ายที่ หลังเต็นท์หลังเต็นท์ ดาดฟ้าบนที่บ้านนะ นี่ครับน้ำยังล้นตลิ่งทะลักเข้ามาอยู่นะครับ ก็จะลดลงไปแค่ประมาณหกนิ้วนะครับ น้ำลดลงไปประมาณหกนิ้วนะครับ ก็ยังไหลผ่าน นะครับไหลผ่าน บ้านผ่านเข้าบ้านอยู่นะครับ น้ำในบ้านยังไม่ยังไม่ลดยังไม่หมดครับ ลดลงแค่ หกนิ้วครับ นี่เป็นเช้าวันที่สองหลังจากเย็น วันที่เก้าที่น้ำทะลักเข้ามานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าวันที่สิบสองนะครับ น้ำยังมาอยู่ครับ ก็ลดลงไป แค่หกนิ้วนะครับลดลงไปแค่หกนิ้ว ครับน้ำยังไหลเข้าบ้านอยู่ครับ ครับ อันข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นถนนก็ไม่เห็นนะไม่เห็นถนน มีแต่มวลมีแต่น้ำครับ เป็นบรรยากาศตรงนี้ก็เป็น ทางทิศตะวันตกของบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางทิศตะวันตกของบ้านนะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าเช้าวันที่สิบสองครับ เป็นบรรยากาศเช้าวันที่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อันนี้เป็นทิศใต้นะครับ อันนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะครับ กระแสน้ำ กระแสน้ำยังมา เยอะนะครับ กระแสน้ำยังมาเยอะนะ ประตูก็ยังหลุด พังออกมาน้ำแรง น้ำยังแรงอยู่ น้ำก็จะลดลงแค่ประมาณหกนิ้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าวันที่สิบสอง ครับหลังจากน้ำเข้ามา ตอนเย็นวันที่เก้านะครับ ประตูรั้วก็ ทะลุพังไปหมดนะครับ <laughs> เป็นอิฐบล็อก เป็นอิฐบล็อกก็ยังพังนะครับ เดี๋ยวพังออกไปน้ำ ทะลักออกไป ถนนซอยในข้างบ้านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ครับ เอ่อนี่เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าวันที่สิบสองนะครับหลังจาก น้ำ ท่วมเย็นวันที่เก้านะครับ เช้าวันนี้วันที่สิบสองน้ำก็ได้ลดลงไปแล้วครับ เอ่อตรงประตูบ้านนี้ก็น้ำก็ไม่เข้าแล้วครับ ก็จะเหลืออยู่ตรง ระบายออกทางหลังบ้านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเช้าวันที่สิบสองนะครับ หลังจากน้ำเข้ามาวันที่ เก้าตอนเย็นนะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าหน้าบ้าน วันที่สิบสองนะครับ นี่ครับ น้ำก็ยังล้นแม่น้ำป่าสักอยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศตรงถนนนะครับนี่ตรงนี้เป็นถนนนะครับแต่น้ำก็ยังมีอยู่นะน้ำยังขัง น้ำยังขังอยู่นะครับ น้ำยังมาอยู่ครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับวันที่สองหลังจากน้ำขึ้นวันที่เก้าตอนเย็นนะครับ หลังจากน้ำขึ้นวันที่เก้าตอนเย็น นะครับน้ำยังไหลเข้ามาอยู่นะครับ แต่ว่าตรงหน้าบ้านนี้ก็ลงไปลดลงไปนิดหน่อยครับลดลงไปแค่นี้ครับ ลดลงไปแค่นี้ครับ ลดลงไป ลดลงไปมันหลังจากน้ำเข้ามาเนี่ยมันจะ สูงประมาณ ครับสูงประมาณขนาดนี้นะครับ นี่ครับ สูงจากพื้นพื้นขึ้นมาประมาณขนาดนี้ นะครับ นี่ก็จะลดลงมาลดลงมาประมาณ ประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับตอนนี้ น้ำลดลงมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ก็จะ เหลือตรง ตรงนี้นะครับตรงเอ่อตรงหน้าบ้านก็จะ ตรงขอบขอบประตูตรงช่วงล่างนี้ครับขอบประตูตรงช่วงล่างนี้ก็จะลดลงไปประมาณแค่นี้นะครับ จากนี่ลงมานี่นะครับแค่นี้ น้ำยังเยอะอยู่ครับแต่ว่าน้ำไม่ไม่เข้าบ้านแล้วครับ ติดติดตรงไอ้ตรงก่อตรงก่ออิฐบล็อกไว้นะครับ ติดตรงก่ออิฐบล็อกนี้ ก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านี่นี่เป็นถนนนะครับเป็นถนน อ่าเป็นถนนน้ำยังออกมาจาก ไหลจากแม่น้ำป่าสักเข้ามา นี่ครับเป็นเป็นถนนนะครับ ตรงตรงตรงด้านหน้า ตรงนู้นก็เป็นเป็นแม่น้ำป่าสัก นี่จะไหลเข้าข้างบ้านนะครับประตูพังครับข้างบ้าน นะครับก็จะ น้ำก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ น้ำก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เข้าบ้านนะครับลดลงมา ตรงขอบตรงขอบประตู ตรงขอบพื้นนะครับขอบพื้น ขอบพื้น ลดลงมาแค่นี้ครับ นี่ครับ ไม่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใหม่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าน้ำจะใหม่หรือเปล่านี่ครับเป็นถนนนะครับเป็นถนน นะครับเป็นถนน ครับเป็นถนนนะครับ ถนนหน้าบ้านนะ ตรงฝั่งนู้นก็ไปเข้านู้นก็เป็นแม่น้ำป่าสัก เป็นแม่น้ำป่าสัก นี่ครับ ลักษณะ บรรยากาศช่วงเช้าน้ำ น้ำลดลงประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ น้ำก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ นะครับ นะครับประมาณขนาดนี้นะครับนะครับ นะครับลงมา พอน้ำลดลงครับไม่ไม่ไหลผ่านไม่ไหลผ่านบ้านแล้วครับ ไม่ไหลผ่านบ้านแล้ว ครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าวันที่สิบสองนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่สิบสองก็จะมี เสียหายเป็นตู้อะไรก็จะมีเสียหายบ้าง นะครับนี่ก็เสียหาย ตู้ข้างล่างนี่ก็พังเปื่อยพังเป็น พัง ลอยไปกับน้ำก็มีครับเอาไม่ทันครับ ลอยไปกับน้ำก็มีเอาไม่ทัน มันมาเร็วมากครับ บุ๊บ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 มาเลยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศในบ้านนะครับ เป็นบรรยากาศในบ้าน แล้วก็เก็บของเทินเทินเอาไว้ เทินเทินไว้ที่นั่น น้ำลดลง น้ำลดลงประมาณหนึ่งฟุตนะครับ น้ำลดลงประมาณหนึ่งฟุต นี่ครับรอย แล้วก็อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ ลงมานี่ครับ ลงมานี่ครับน้ำก็จะอยู่ขึ้นมาประมาณขนาดนี้ครับ ก็ตู้เย็นเออก็เครื่องซักผ้าตู้เย็นก็ ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่าไม่รู้นะครับใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ กลัวว่าไดมันจะเสียนะครับ โอ่งนงโอ่งน้ำนี่ก็เอาไว้ดีนะครับแต่ว่ามันก็มาแล้วมันก็ ลอยครับมันก็ลอย นะครับลอยกาดนะครับในลอยกาดน้ำขึ้น ลอยกาดนี่เป็นบรรยากาศในบ้านนะครับ เป็นบรรยากาศในบ้าน นี่ครับน้ำยังทะลักเข้ามาอยู่ครับน้ำยังทะลักเข้ามา ประตูประตูล้ม น้ำยังพุบพุบพุบเข้ามาแรง นะครับน้ำยังพุบพุบพุบเข้ามาเลย ตอนนี้น้ำมันจะเข้ามาก็ต้องปิดไว้ก่อน น้ำเข้ามาต้องปิดประตูไว้ก่อน เพราะว่ามันติดให้มันติดตรงนี้ ให้มันไหลไป ทางอื่น น้ำก็ ลดลงไปประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ลดลงไปประมาณหนึ่งฟุตก็โอ้ดีมาก ครับ น้ำไม่ไหลเข้าบ้านแล้ว ก็จะค่อยๆให้มันระบายออก ให้มันระบายออก ออกไป ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าน้ำมวลน้ำครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่สิบสอง หลังจากน้ำขึ้นวันตอนเย็นวันที่เก้านะครับ เป็นบรรยากาศถนนหน้าบ้านนะครับ ตรงไปนู่นก็เป็น แม่น้ำป่าสักนะครับ น้ำยังล้นเข้ามาอยู่ แรงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังยังไม่เข้าบ้านนะครับตอนนี้ตอนนี้ น้ำลดลงไปแล้วนะครับไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านประตูแล้วครับ ไม่ผ่านประตูแล้ว เพิ่งจะมาเปิดวันนี้นะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันที่เก้าเย็นวันที่เก้ามาประตูนี้ปิดไว้ตลอดครับ เพราะว่าน้ำมันเข้ามาแรงครับน้ำมันเข้ามาแรง เช้าวันนี้ก็ น้ำลดลงแล้วก็เปิดประตูครับเปิดประตู ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ